ขนเฟียงเด้อค่ะ ขนเฟียงอีกแล้วค่ะ นั่นผู้เลอค่ะ หัน น้องฮอป มาละตกแล้วค่ะ คุณพี่ค่ะ ตกแล้วค่ะ ยังเนาะ โอ้ พี่ละตกของแท้นี่ ฝนนี่ละตก ฝนนี่จะตกของแท้ โอ้ย กะเฮอเฮาย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่ได้ยิน จักสินี่บ่ย่าง <laughs> ย่างอยู่เลย เอา เราไปเอาจุดเลยบาน ฮู้ เฮ้ย จะให้ค่อยย่างไอ้เต๋อ คนละคัน ย่างมาตอนนี้ค่อยอ้อมมาพื้ ที่จริงย่างมานี่แล้วก็แล้วเลย โคตรว่าลาว เออ เสียเวลาย่าง แต่ย่างนี่ก็น้ำหนักละลดละได้ <laughs> ย่างคันมาพี้ดีกว่า แค่เดินฉันก็หอบแล้ว ลงมาอ้วน อะไร น้ำอยู่กะเหรอ หันพอไปเอามาอะสัน มาขนไปซะก่อนนี่ เออ มาฮอดกันมาอยากกินน้ำ ฟ้าวขนนี่ โอ้ ฮะ นับซะก่อน โอ้ เสียงแห่พัน ลงมาแล้วแม่อ้วน บ่ต้องเอาบุญเอาทานดอกทุกคน มาขนเฟียง เพิ่นแห่ช้างแห่ม้าได้มื้อนี้ ขนเฟียง เฮาขนเฟียง เฮ็ดแต่เวียก เฮ็ดแต่นำรถไถ เฮ็ดแต่เวียกนี่แหละจ้ะ